สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยสาม กันค่ะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ รายการที่เก้าค่ะ หากท่านใดนะคะสนใจนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะคุณท่านเป็นพิมพ์นิยมนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขเก้าเข้ามาได้เลยค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่สิบสี่นะคะ รายการนี้นะคะก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะคุณท่าน เนื้อหามวลสารดีเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินผสมค่ะ หรือท่านใดจะสนใจหมายเลขสิบหกนะคะ รายการนี้เป็นสร้อยนะคะคุณท่าน สร้อยนะคะมาพร้อมนะคะ ห้อยด้วยเป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ เหรียญผ่าปาก รายการที่สิบแปดก็เป็นเตารีดนะคะ ของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสองวันนี้นะคะ ก็เป็นตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมสามหัวหูห่วงตะกรุดทองแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆเลยนะคะพี่แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้ขอเปิดด้วยนะคะท่านเป็นเหรียญพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงค่ะเป็นเหรียญปี สองห้าศูนย์สาม อายุท่าน แปดสิบสอง ปีวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญเดิมๆที่อยู่ในกล่องเลยนะคะท่านพร้อมกล่องค่ะเหรียญนี้นะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นเหรียญปี สองห้าศูนย์สาม มาพร้อมหูห่วงเดิมๆเลยนะคะ อายุ แปดสิบสอง ปีค่ะ นี่ค่ะหน้าเหรียญท่านชัดนะคะ ทั้งดวงตาจากทั้งจมูกนะคะพี่ลายเส้นนะคะท่านใดสนใจเหรียญพ่อแดงรายการนี้พร้อมกล่องเลยนะคะ แบ่งปันให้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะรอยจานยันอังยันอักขระท่านชัดนะคะด้านหลังนะคะพ่อแดงรายการนี้แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆมากันต่อค่ะที่รายการที่สองค่ะรายการนี้นะคะเป็น ชุดพุทธคุณนะคะของหลวงพ่อทองสุขจตุรคามรามเทพนะคะพี่เป็นรุ่น เก้าเสานะคะเป็นรุ่นเก้าเสาห้ามหารวยนะคะพี่วัดฉำฉานะคะ อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่ๆ เป็นของหลวงพ่อทองสุขนะคะจตุรคามรามเทพนะคะรุ่น รุ่นเก้านะคะพี่ๆจะได้รับทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันค่ะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะพี่ท่านใดนะคะศรัทธาเก็บได้เก็บนะคะพี่ๆหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันค่ะนี่ค่ะองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ รูปองค์พระท่านชัดเลยนะคะลายเส้นคมๆสละสลวยงดงามค่ะพี่ๆเหรียญนี้นะคะก็เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขเนื้อทองแดงรมดำค่ะนี่ค่ะจตุรคามรามเทพนะคะพี่ๆลายเส้นงดงามมากๆนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิดไม่มีแตกหักแน่นอนค่ะองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงกระเบื้องเคลือบนะคะพี่ๆนี่ค่ะองค์สีเหลืองงดงามเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมองค์หล่อโบราณของหลวงพ่อทองสุขค่ะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะน้องปอยแบ่งปันให้เลยนะคะพี่ๆที่ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะหลวงพ่อทองสุขพี่ๆจะได้รับทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันนะคะหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆมีเพียงแค่หนึ่งชุดให้ชมแค่นี้เท่านั้นนะคะนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะหลวงพ่อทองสุขค่ะ ท่านใดศรัทธาท่านนะคะต้องไม่พลาดนะคะเป็นเหรียญนะคะวัดชำชานะคะพี่ๆวัดชำชานะคะ สวยมากๆค่ะ ชุดนี้ท่านใดรับนะคะน้องปอยแบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็น หลวงปู่หลิวนะคะพี่หลวงพ่อหลิวนะคะเปลี่ยนพญาเต่าเรือนวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุขใจนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดรุ่นสุขใจนะคะเนื้อทองแดงงามๆค่ะพี่ๆพญาเต่าเรือนหลวงหลวงพ่อหลิวนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ได้รับเหรียญหลวงพ่อหลิวไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะเป็นเลี่ยมกรอบพญาเต่าเรือนงดงามมากๆค่ะนี่ค่ะด้านข้างนะคะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะใต้ท้องพญาเต่าเรือนะคะรอยจานยันอักขระท่านเต็มค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้น้องปอยแบ่งปันให้เลยนะคะพี่ๆที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆเป็นเหรียญจิกโกกลมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสองค่ะ เหรียญกลมหลวงปู่โตนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆเป็นเลี่ยมกลมนะคะนี่ค่ะพร้อมหูห่วงเดิมๆเลยนะคะเลี่ยมกรอบให้กับพี่หนาๆเลยค่ะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะพี่รายการนี้ท่านใดรับนะคะเหรียญกลมนะคะจิกโกของหลวงปู่โตค่ะพระครูวิริยกิติขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเป็นจัมโบ้รุ่นแรกนะคะใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะคะพี่ดูแขนดูขานะคะ สวยมากๆเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยม ให้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหรือไปเลี่ยมที่ไหนนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีรายการนี้น้องขอไปแบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตกระหนกข้างค่ะพี่ๆลายกระหนกข้างนะคะซ้ายขวาชัดๆเลยนะพี่ลายกระหนกข้างงดงามค่ะเนี่ยค่ะนิ้วมือสิบนิ้วท่านชัดนะคะ เป็นพระปิดตาท่านใดสายเก็บหลวงปู่โตอยากให้พิจารณาองค์นี้กันค่ะพี่อยากให้ได้องค์เก็บองค์นี้กันนะคะเป็นลายกระหนกข้างค่ะด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่านใดสนใจรายการนี้น้องปล่อยให้เลยที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานค่ะพิมพ์นี้นะคะเป็นพิมพ์ด้านหลังยันดวงเล็กนะคะพี่หลังยันดวงเล็กนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ องค์นี้พี่ๆได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยเลยนะคะพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆนี่ค่ะท่านใดสนใจองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะพี่ๆแม่ค้าใจดีคุยง่ายหากวันนี้ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมี ส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ มากันต่อเลยนะคะพี่ๆที่หมายเลขเก้าค่ะ รายการที่เก้าวันนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะเป็นองค์หล่อโบราณนะคะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมค่ะพี่ๆดูหน้าตานะคะท่านชัดนะคะ เนื้อเก่ามากๆเลยนะคะพี่องค์หล่อโบราณนะคะ ค่อนข้างหนักเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบให้กับพี่ๆค่ะ ได้ไปนะคะ บูชาได้สวยๆค่ะพี่ๆพร้อมเลี่ยมใช้งานเลยนะคะ องค์นี้นะคะ แบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ วันนี้นะคะ ให้ไวนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระของหลวงพ่อเงินนะคะ พี่หลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ เป็นพระเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมเงินผสมนะคะ ด้านหลังเลี่ยมปิดไว้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ เลี่ยมเต็มเลยนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ องค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเรียกกันว่าอะไรนะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่าเป็นพระสิบทิศของหลวงพ่อเงินหรือเปล่านะคะ อืมหรือเป็นพระห้าพระองค์นะคะพี่ห้าพระองค์ของหลวงพ่อเงินค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันให้นะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆต่อมาค่ะมากันที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้เป็นของหลวงพ่อโหน่งนะคะ หลวงพ่อโหน่งค่ะ เป็นพระเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ พี่ท่านใดสนใจนะคะ หน้าตาองค์พระท่านชัดค่ะ พระกุสายเดิมๆนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ หลวงพ่อโหน่งรายการนี้แบ่งปันให้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่หลวงพ่อโหน่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสองค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นของหลวงพ่อโหน่งเช่นกันค่ะพี่ๆเป็นพระกุเดิมๆเลยนะคะ เนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ นี่ค่ะ เก็บได้เก็บนะคะพี่ๆหลวงพ่อโหน่งรายการนี้นะคะ เลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมจับขอบเงินผสมนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะ แบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพี่ๆองค์นี้เป็นพระศรีวลีนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะหนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ พอรู้จักนะคะ นี่ค่ะเป็นพระองค์ยืนค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้น้องปอยแบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะคุณท่าน นี่ค่ะเนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะคะ ฐานท่านเต็มนะคะ อกท่านเต็มเสียนแหลมๆทะลุซุ้มเลยนะคะ พี่ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเลี่ยมเงินผสมค่ะ ท่านใดสนใจองค์นี้แบ่งปันให้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพรหมสี่หน้านะคะพี่พระพรหมนะคะของหลวงปู่ดูวัดสแกนั่นเองค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ นี่ค่ะหลายท่านตามหาตามเก็บกันไม่ทันใน อี พี ก่อนๆนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันให้ได้รับชมกันนะคะ องค์สวยค่ะพี่ๆเป็นพระพรหมสี่หน้าของหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยาค่ะ เลี่ยมจับขอบเงินผสมเลยนะคะพ่อหมูห่วงแบ่งปันให้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบหกค่ะพี่ๆ รายการนี้นะคะขออนุญาตนะคะเป็นสร้อยนะคะของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ พี่ๆนะคะจะได้นะคะสร้อยนะคะ ได้มาอย่างไรน้องขอปล่อยแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ในสภาพองค์สวยเลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะหนูหนูไม่ถอดสร้อยอ่ะหนูไม่ถอดพระเก็บไว้นะคะขอแบ่งปันให้กับพี่ๆพร้อมสร้อยค่ะ มาดูกันชัดๆนะคะพี่ๆตะกรุดตรงนี้นะคะ เป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขค่ะตรงนี้ก็จะเป็นลูกประคำนะคะ แล้วก็เป็นทองเหลืองนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูกันนะคะ ว่าเส้นยาวมากจริงๆค่ะ นี่ค่ะพี่ๆเส้นยาวนะคะ สามารถสวมได้เลยนะคะ สวมที่คอได้เลยนะคะพี่เส้นยาวนะคะ เป็นตะกรุดค่ะพี่ๆเป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขนะคะ ตะกรุดทองแดงของหลวงปู่สุขตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ลูกประคำหรือว่าเป็นทองเหลืองนะคะพี่ๆนี่ค่ะงดงามมากๆเลยนะคะ เส้นยาวนะคะพี่ๆเส้นยาวนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะไม่พลาดนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกประคำงดงามมากๆค่ะพี่หากันได้ยากนะคะ ท่านใดรับเส้นนี้วันนี้น้องปอยพิเศษให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เส้นยาวมากๆเลยนะคะ เป็นสร้อยแล้วก็พร้อมพระนะคะพี่ ขออภัยด้วยนะคะ มือไปชนกล้องนะคะ เส้นนี้ท่านใดรับวันนี้แบ่งปันให้ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะน้องขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะพี่วันนี้สนใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ไวให้ทันกันนะคะ พี่ไม่อยากให้ ให้พลาดองค์ที่ชอบเลยนะคะ วันนี้ค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ มากันต่อนะคะพี่ที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญผ่าปากของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่อยากให้ได้ชมเหรียญกันจริงๆค่ะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บค่ะ วันนี้ท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพี่มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าด้วยนะคะ แล้วพี่ๆดูนะคะ ด้านหน้าค่ะ ลงยางงดงามเลยนะคะ กรอบค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้แบ่งปันให้ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆ ต่อมานะคะมากันที่หมายเลขสิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดค่ะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะ พิมพ์เตารีดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะพี่ๆดูนะคะ คราบขี้เบ้านะคะ เกาะขึ้นเต็มองค์พระเลยนะคะ เนื้อเก่ามากๆค่ะพี่องค์สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลัง เอ่อด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นเลี่ยมจับขอบเงินผสมนะคะ พร้อมห่วงๆค่ะ ท่านใดสนใจหลวงพ่อทวดรายการนี้พี่ๆดูนะคะ มีคราบขี้เบ้านะคะ คือขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ งดงามมากๆค่ะ แบ่งปันให้เลยที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่เป็นพิมพ์กล่องไม้ขีดนะคะ ด้านหลังเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ เนื้อว่านค่ะ เป็นองค์นี้เป็นพิมพ์กล่องไม้ขีดนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ อกท่านเต็มฐานท่านเต็มเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ เป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยค่ะพี่ด้านหลังเป็นพระศรีวลีหลวงพ่อกวยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้พระสมเด็จนะคะ นี่ค่ะ พระศรีวลีหลวงพ่อกวยองค์นี้นะคะ แบ่งปันให้นะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำแล้วก็มีสามหูห่วงแบบนี้เลยนะคะ ลูกใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะพี่ แล้วเวลาเขย่านะคะ มีปลาหลอดนะคะพี่อยู่ด้านในด้วยนะคะ อยู่ด้านในตัวเบี้ยค่ะ ด้านนอกนะคะ จะเป็นถักเชือกเดิมๆค่ะ ลูกใหญ่ๆท่านใดสนใจรายการนี้เบี้ยแก้นะคะ น้องขอปอยแบ่งปันให้เลยที่ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบสองวันนี้ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ดอกยาวเลยนะคะ เป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พี่ดูนะคะ เลี่ยมสามหูห่วงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเลี่ยมทองเลยนะคะพี่ นี่ค่ะ สามหูห่วงให้กับพี่ๆเลยนะคะ เลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ พี่ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านในก็เป็นถักเชือกเดิมๆค่ะ เป็นตะกรุดท่านใดสายเครื่องรางสายวัตถุมงคลไม่พลาดนะคะ รายการนี้ขอปอยแบ่งปันให้เลยนะคะ พี่ตะกรุดนะคะ ดอกนี้นะคะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากพี่ๆนะคะ รับชมช่องปัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหน ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ พี่ๆง่ายๆเลยนะคะ กติกาง่ายๆค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ